จะได้ก็
ตอนแรกมันจะยืนจะอี้
ตอน จะเอี้ยโอ้มันก้มไม่ได้เนาะก้มไม่ได้อ่ะตอนนี้เหรอ
ไปอย่างอี้เลยเจ้าก้มเลย เออ
ฮั่นแน่เออ
อี้ได้ละ เออนี่
ยืดยืดตัวได้ละ
เออ ยืดตัวได้ละ
ดีแล้วครับอ่ะ
บ่เป็นหยังละ
ดีละขนลุก
กูเตื้อมันมันยืดบ่ได้
สู้ๆมันดึง
มันจะตะคริวกินทันทีเลย
มันดึงดึงเลย
เจ้า แล้วก็ปวด ปวดร้าวลงขา แล้วก็ตะคริวกินเนาะ
ลดลดมาได้เยอะเลยครับ
เจ้า
เดี๋ยวถ้าหมอ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ส่งฟิล์มมาดูหน่อย
เจ้า
ครับสู้ๆครับกะ <laughs> เข้า
ค่ะ จากจากที่เดินบ่คล่องก็เดินคล่องขึ้น
เดินของขึ้นละเดินได้ไกลขึ้นเนาะ
เจ้า ได้ไกลขึ้น
ได้ไกลขึ้นแล้วนั่งนั่งได้เมินขึ้นหรือยังครับ
ขึ้น
แต่ก่อนแต่ก่อนนั่งได้แต่ใด
นั่งบ่ได้เลย ห้า สักห้านาที
กะแล้วตอนนี้ล่ะครับ
อ่า ประมาณสามสิบนาทีสี่สิบ
สามสิบนาทีได้แล้วเนาะแล้วก็เดินเนาะเดินจากได้แต่ใดเป็นแต่ใดแล้วครับ
ก็เดินได้ไกลเนาะ
กะ
จาก จากที่เดินบ่ได้เลยก็คือเดินได้ไกลละ
ครับ มันได้เลยเนาะ วันนี้เตียวจากตังหลุมขึ้นมาก็หลายเมตรอยู่นะ <laughs>
เดินได้สบายละเจ้า
เออได้กระเตียวได้สบายแล้วเนาะโอเคดีเลยครับโอ้โหได้นักแล้วเนาะได้กี่เปอร์เซ็นต์ละสามครั้ง
เจ้า เจ้า อ๋อ ก็เหลืออยู่นี่สัก มันมันจะเหลืออยู่สักสามสิบเนาะ
เออ
ได้เจ็ดสิบเจ้า
เออได้เจ็ดสิบละดีแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าพอใจการรักษาก็ครับ
เออเจ้า เจ้า พอใจเจ้า ดีมากเจ้า
ขนลุกเลยดีใจเลยครับคุณครูครับ
เจ้า
เจ็บจะได้ของครับ
เจ้า เจ็บปวดสะโพกแล้วก็
สะโพก
ร้าวลงขาเจ้า
ล้าวลงขาเนาะโอเค
เจ้า
อันนี้คือเป็นมาเมินหรือยังครับ
เป็นเป็นหายหายนะเจ้าเนาะ
เป็นเป็นหายหายโอเคครับ
แล้วก็ ที่เป็นหนักเนี่ยก็เริ่มสองเดือนปลายมานี้เจ้า
ครับ สองเดือนปลายโอเคมันปวดระดับไหนครับปวดเยอะก็
อ่า ระยะหลังนี่จะปวดเยอะเจ้า
ปวดเยอะโอเคครับ
ก่อนก่อนหน้านั้นจะปวดปวดน้อยเดียวแล้วมันก็หายไป เราก็กายภาพนะเจ้า
อ๋อโอเคครับครับครับแล้วก็
ก็หายไป เจ้า แล้วก็
ตอนนี้มันปวดระดับไหนถ้าเต็มเต็มคือสิบเนี่ยตอนนี้อยู่ระดับไหนครับ
น่าจะปวดแปดก็
แปดกะโอเค
จะเป็นตอนเช้าแล้วตอนตื่นนอน
ครับเป็นตอนเจ้า ครับโอเค
ถ้า ถ้าหลังจากเรา
ถ้าหลังจากเรา
คลายหยังแล้ว
เราคลายก็ก็
กลางกลางวันเนี่ยก็จะดีขึ้นมาหน่อย
จะดีขึ้นแล้วพอตอนเจ้าก็เป็นแหมเนาะ
เจ้า
เออตอนนี้พังผืดมันมายืดแล้วครับมันก็เลยจะมีอาการจะอี้เนาะ
เจ้า
แล้วไปรักษาจะได้มาพ่องครับ
อ่า ไปกายภาพเจ้า
กายภาพโอเค
เข้าเข้าคลินิกกายภาพ
ครับโอเคแควนขึ้นก็
เจ้า ก็ดีขึ้นหน่อยเจ้า
ดีขึ้นด้อยเนาะโอเคมันจะดีตอนเนี้ยเนาะสักกำมันก็มายึดเนาะ
เจ้า เจ้า
โอเคครับแล้วก็ยังไม่ได้ เอ็ม อาร์ ไอ เตือยังไม่ได้เช็คเตือเนาะอ่าเดี๋ยวผมเช็คในเดินให้ผมดูหน่อยครับมันต้องเดินไกลก็มันถึงจะมีอาการ
ยังเจ้า เจ้า อ่า ก็ ก็มีเจ้ามันก็จะจี๊ดจี๊ดนะเจ้า
เอ่อ
ตอนนี้จี๊ดจี๊ดตรงนี้ละ
อ๋ออันนี้อันนี้เริ่มจี้แล้วเนาะ
เจ้า
เออสะโพกเริ่มยกน้อยๆแล้วครับอ่าเดินมาเดินเดินมาเดินกลับน้อยครับ
เจ้าแม่นเจ้า
โอเค เริ่มรู้สึกแล้วเนาะ
เจ้า
โอเค ได้ครับ มา เดี๋ยวผมเช็คให้ สบายขึ้นก่อน
สบายขึ้น
สบายขึ้น ก๋วยเตี๋ยวจะนั่งบ่ได้เนาะ
บ่ได้เจ้า
นั่งมันจะ
ร้าวลงไปเหมือนมันยึด
ล้าวเนาะ เออ สบายแล้วเนาะสบายแล้วเนาะ
เจ้า
แล้วก๋วยเตี๋ยวนอนพลิก พลิกตัวมีอาการก็
มีเจ้า
อ่า เรานอน นอน ลองนอนพลิกตัวเหรอ อ่า ลอง ลอง ลองไปนอนไหม แล้วลองพลิกตัวดูว่ามันง่ายขึ้นก็ครับ
เจ้า
เออ สบายขึ้นก็
สบายขึ้น
สบายขึ้นเนาะ บ่ค่อยล้าวเนาะ
เจ้า เจ้า
เอออ่ะ
มันก็จะเหลือตรงเนี้ย
เออ เออ เหลือแต่ท่าน้อยๆ
ก็คือ
มันเป็นหยังครับ
เจ้า
เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ อ่ะ ค่อยๆตะแคงลุก โอเค อันนี้ลุกถูกละ อ่ะ อ่ะ ลองเดินดูครับ มันจะเบาแล้วครับ ขาจะเบาแล้ว คือเดินน้อยเดียวก็ถึงมีอาการแล้วเนาะ
เบาขึ้น
เบาก็
เจ้าเบาขึ้น
<laughs> เบาขึ้นเยอะก็
เบาขึ้น เจ้าเยอะเลย
เราลองเดินเราจะยกขาได้ให้สูงกว่าข้างเลยนะ
เจ้า
มันก็ แล้วเทียบกับข้างก็
ได้ เจ้า
มันก็
เจ้าได้ละ
เออ ยกได้แล้วเนาะ ก๋วยเตี๋ยวนี่ขาจะแข็งแข็งก้า
เจ้า มันมันจะปวด
<laughs> ปวดเนาะ
ยกบ่ได้
เออ เบาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ละของรู้สึกเรา
มันมันสักหกแล้วเนาะ
เออ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ จากแต่ใดก็จากสิบเหลือหก
จากสิบเนาะ
ความปวดแหละ
เจ้า
ก็เบาขึ้น
เจ้า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เบาไปเนาะ
เนาะเออดีแล้วครับดีละ
เจ้า
ยกแรกเอาประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยมาสู้ใหม่
เจ้า
อ่ะ ครับ โอเคครับ <laughs> แล้วค่อยมาสู้ต่อ ครับ เขาเคยรู้สึกขนาดนั้นเลยอ่ะ
เจ้าบอกใครบ่ได้
<laughs> ไม่อยากอยู่ละอีกอะ
เจ้า
<laughs> น้ำตาปิตั้งไหน
เจ้า
<laughs> ลองได้ยืนดูเนาะ สบายขึ้นครับ
เบาขึ้น
เบาเนาะ
เจ้าเบาขึ้นเยอะเลย
ปวดกระชาเบาเนาะ
เจ้า
เออ
เออยืนได้ละเตือนบ่ได้นะมันจะชา
ก็เติมได้เนาะ
ต้องยืนอีกแล้วละ
เออ <laughs> สู้ๆ โอ้ วันนี้ วันนี้ยากเยอะครับ วันนี้ยากเยอะกว่าครั้งที่แล้วระดับหนึ่งเลยครับ
เจ้า เตือนถ้าเดินอีกมันจะชาเลย
จะชาเนาะ
อันอันนี้ดีแล้วเจ้าบ่ช้า
เออ <laughs> ดีแล้วครับ
จะเหลือข้อเท้านะเจ้า
เออ มันเป็นเดี๋ยวเราไปเคลียร์เพิ่ม
เจ้ามันจะเจ็บ
เคลียร์น้อยน้อย
เจ้า
ครับ อาจจะเหลืออยู่น้อยๆ ไอ้เนี่ยไปครั้งที่แล้วมัน มันเปลี่ยนแปลงจะใดก็ ไอ้
ครั้งที่แล้วมันหายปวดเจ้า
หายปวดเนาะ แต่มันยังเหลือชาเนาะ
เจ้า
เออ โอเค เดี๋ยววันนี้เราเนี่ยไปชาน่าจะดีขึ้น สะโพกกับชาแล้วเนาะ
บ่ชาแล้วเจ้า
มันก็ ตีเนี่ยเนี่ยไปเซตกับชาแล้วเนาะ
เจ้าบ่ชา
สะโพกบชา ขาบชา
เจ้า
หน้าแข้งบชา เหลือข้อเท้าน้อยๆเนาะ
เหลือข้อเท้าแล้วเนาะ
เออ โอเค ได้ครับ สู้ๆครับ มา เดี๋ยวลองดูข้อเท้าผมครับ มา ลอง ลองดู ยืนเหรอ เออ ได้ก่อ
ดีค่ะ
เย้ สู้ๆได้แล้วครับ ทะลุหมดละ
เจ้า เจ้าดีเลยเจ้า
ดีละ ได้ละ มันน่าจะช้าละ
เจ้า
แล้วถ้ามันมีอาการก็เอาไม้เคลียร์ๆเนาะ ครับ
ยืนอย่างอี้ได้ละกูเตยยืน
<laughs> ลงน้ำหนักได้แล้วดอก
ช้า เจ้า
มันอยู่ที่ไอ้ก้อนต้นขาน่ะ ที่เป็นก้อนนั่นนะครับ
เจ้า
เราต้องเอาไม้นะกดเข้าไปเลย
ตรงนี้แหละ
ไอ้ก้อนเนี่ย ก้อนตัวเนี้ย ก้อนตัวสะโพกน่ะ เออ ตัวท่านนะครับ
เจ้า
จิกเข้าไปแล้วขยี้ขยี้มัน
เจ้า
มันดีไปยอมมัน <laughs> ไอ้ก้อนนั่นแหละ ลงน้ำหนักได้เนาะ
ได้ละเจ้า
ลงน้ำหนักข้างขวาได้แล้วเหรอ
กูแต่กูแต่ถ้าลงจะอีมันจะเจ็บแล้วก็ช้ามากเลย
เออ ดีครับ
อืมนี่ได้ละ
สู้ๆ ครับ <laughs> ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ ความรู้สึกเขา
ตอนนี้สี่สิบแล้วเนาะ
โอเค ได้ครับ อ่ะ สู้ต่อ เบาก็ เบาเนาะ เออ มัดกางเกงครับ ขอนอน นอน เออ นั่งก่อนก็ได้อะ ก็เตือนนั่งทิ้งที่มันได้เนาะ อันนี้ได้ก็ ได้
ขาเนี่ยจะหย่อนมาได้
เออ ขาย่อนมาได้แล้วนะ
เจ้า
ครับ อันนี้ได้แล้วเนาะ
ได้ได้
เออ อ่ะ แล้วลองนอนหงายครับ ก็เตือนนอนหงายมันได้เนาะ ครับ นี่เยอะมากอะ <laughs> ได้ก็ เออ
ตรงนี้
เออ ติดแต่ไอ้สะโพกกะ ก้นกบกะ
เจ้า
อ๋อ ข้อเท้าเป็นหยัง อันนี้เดี๋ยวเราเอาไม้ไปเคลียร์หน้อยครับ
เจ้า
ไม้เคลียร์หน้อย
น้อยเดียว
ก็คือนั่งแล้วก็นอนเนาะ ส่วนยืนเนาะ ยืน ยืนก็เตือล้าวก็
อ่ามันมันมันจะเล่าถ้าถ้านานแล้ว
ถ้าเมินเนาะ โอเค
อ่า ถ้านาน
แต่ถ้าจะอี้น่าจะสบายแล้วก็
เจ้า
สบายแล้วเนาะ
สบายสบายขึ้น
โอเค ไอ้เฮาอยากไปครั้งที่แล้วเนาะ อาการมันลดลงจะได้แล้วครับ
ครั้งที่แล้วหกสิบ
เหลือกี่ เอ่อ เหลือหกสิบละ แล้วละครั้งนี้เหรอ มาครั้งนี้
น่าจะสามสิบละค่ะ
<laughs> เหลือสามสิบเนาะ เออ เดี๋ยวเราลองไปใจดูเหมือนกันเนาะ แล้วก็ไอ้ที่เหลือที่ข้อเท้า เดี๋ยวเอาไม้ขยี้ขยี้ครับ เอาไม้ขยี้ขยี้เนาะ สู้ต่อเนาะ เออ มา เดี๋ยวย่าให้ทำน้อยครับ โอเค ได้ก็
ได้ได้
ได้เนาะ ครับ
แต่แต่จะปวดแผลแล้วเนาะ
เออ เป็นหยังปวดแผล
ปวดหอยกบ
<laughs> แล้วก็สำ
แต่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 
ครับ เบาขึ้นเนาะ ดีแล้วครับ สำคัญคือประคองหลังเน้อ เวลานั่งก็ต้องนั่งหลังตรงนะครับ นั่งหลังตรงนี้นะ ยืดขึ้นมาให้นะ โอเค ลองกระดกดูแล้วครับ สบายครับ
เจ้า
ตอนแรกคัดๆกะ
ตอนแรกค่ะ
ตอนแรกคัดเนาะ
มันชา
ตอนแรกชาโอเค
ชา ปวดและชา
ปวดและชาครับ เมื่อก่อนนี่กระดกอิ่มได้เนาะ
บ่ได้เจ้า
เมื่อก่อนกระดกอิ่มได้
บ่ได้
โอเค <laughs> ประเดี๋ยวนี้ก็คือเมื่อก่อนนี่มันกระด้างกะ ก็ว่ากระดกแล้วมันเจ็บก็
มันเจ็บเจ้ามันเจ็บ
แล้วก็ ข้อเท้าเนาะจิ้มได้เนาะและและนิ้วเท้าเนาะ
เจ้า อันนี้เท้าก็เป็นชาแต่ก่อนก็ชาเจ้า
แต่ก่อนก็ชาแหละ ตอนนี้เหลือน้อยเดียวแล้วล่ะครับ
เจ้า น้อยเดียวเจ้า
เหลือน้อยเดียวแล้วเนาะเออ
เจ้า
โอเค มา คุณครูลองลองลุกมาทดสอบกันมัดกางเกงเนาะ อ่า โล่งก็ อืมอืม
หมอเกิดจากอะไรเราผ่าตัดไหม
ยังไม่ได้ผ่าเลย หมอนรองกระดูกนี่แหละ แต่หมอยังหาไม่เจอเลย เออ โอเคดีดีครับอ่ะจะได้ก็
ดีขึ้นเจ้าดีขึ้น ตอนแรกมันจะเย็นจะอี้
ตอน จะอี้เลยโอ้ มันก้มไม่ได้เนาะก้มไม่ได้อ่ะอ่ะตอนนี้แล้ว
ไปยังอี้เลยเจ้าก้มเลย เออ
ฮั่นแน่เออ
อี้ได้ละ เออนี่
<laughs> ยืดยืดตัวได้แล้ว
เออ ยืดตัวได้ละ
ดีแล้วครับอ่ะ
เป็นหยังละ
ดีแล้วขนลุก
กูเตื้อมันมันยืดบ่ได้
สู้ๆมันดึง
มันจะตะคริวกินทันทีเลย
มันดึง ดึงเลย
เจ้า แล้วก็ปวด ปวดร้าวลงขา แล้วก็ตะคริวกินเนาะ
ลดลดมาได้เยอะเลยครับ
เจ้า
เดี๋ยวถ้าหมอ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ส่งฟิล์มมาดูหน่อย
เจ้า
ครับ สู้ๆครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้มาครั้งที่สี่เนาะ
เจ้า
เฮาเนี่ยไปสามครั้งมันเป็นจะได้ของเขา
ก็ดีขึ้นนะเจ้า
กะ <laughs> เขา
จากจากที่เดินบ่คล่องก็เดินคล่องขึ้น
เดินคล่องขึ้นละ เดินได้ไกลขึ้นเนาะ
เจ้า ได้ไกลขึ้น
ได้ไกลขึ้นแล้วนั่งนั่งได้เมินขึ้นหรือยังครับ
ขึ้น
แต่ก่อนแต่ก่อนนั่งได้แต่ใด
นั่งบ่ได้เลย ห้า สักห้านาที
กะ แล้วตอนนี้ล่ะครับ
อ่า ประมาณสามสิบนาทีสี่สิบ
สามสิบนาทีได้แล้วเนาะโอ้ดีละ
ได้แล้วเจ้า
ถ้าเราได้ระดับนี้เราก็ลุกทุกสามสิบนาทีเนาะ
เจ้า
โอเค ทุกวันนี้ก็คือลุกบ่อยอยู่ก็นั่งนั่งลุกลุกแหละ
เจ้า
โอ้ ดีแล้วครับ แล้วก็เดินเนาะ เดินจากได้แต่ใดเป็นแต่ใดแล้วครับ
ก็เดินได้ไกลเนาะ
กะ
จาก จากที่เดินบ่ได้เลยก็คือเดินได้ไกลละ
ครับ มันได้เลยเนาะ วันนี้เตียวจากตังหลุมขึ้นมาก็หลายเมตรอยู่นะ <laughs>
เดินได้สบายละเจ้า
เออได้ก็เตียวได้สบายแล้วเนาะโอเค
เจ้า
ดีเลยครับ โอ้โห ได้นักแล้วเนาะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละสามครั้ง
เจ้า อ๋อ ก็เหลืออยู่นี่สัก
เออ
มันมันจะเหลืออยู่สักสามสิบเนาะ ได้เจ็ดสิบเจ้า
เออได้เจ็ดสิบละดีแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมจะเหลือน้อยน้อย
อ่าเดี๋ยวเรามาเนี่ยวันนี้สำคัญเนาะ
มัน มันจะคัดเป็นรอบเป็นรอบ
ครับ ครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ใจพฤติกรรมอย่างเก่าเราบ่ดีไปชะล่าใจเขา
เจ้า เจ้า
ให้พฤติกรรมเนี่ยที่เราเนี่ยแล้วมันดีขึ้นเราก็ต้องอยากจะอ่านเนาะ <laughs> ต้องลุกบ่อยๆ ยืดบ่อยๆเนาะ
เจ้า
ประมาณนี้เนาะ
เจ้า
อ่า พอใจการรักษาก็ครับ
เจ้า พอใจเจ้า ดีมากเจ้า
ขนลุกนะดีใจเลยครับคุณครูครับ
เจ้า โล่งเจ้า
<laughs> ตอนแรกติดตัดไหนห้อง ติดสะโพกติดสะโพกครับ
โอเคเดี๋ยวรอนี่สะโพกนี่
แล้วก็ก้นกบ
เจ้า
แล้วก็
อ่าหน้า
หน้าขาข้อเท้าเนาะ
ขา ข้อเท้ามาปลายเท้า
เออ แต่แต่ก่อนอ่ะไหนไหนลองโชว์ยกขาเหรอว่าแต่ก่อนยกจะได้ผมได้ครับ
แต่ก่อนยกตีบ่ได้เลย
ยกชี้ผมได้ครับ
บ่ได้เลย
มันได้แล้วล่ะ
บ่ได้เลยเจ้า
มันบ่สามารถขยับขึ้นมาได้หรอกเพราะมันล็อก
เจ้าเจ้าบ่ได้เลย ยกบ่ได้เลย
ขาขามันล็อกมาเลยเนาะ
ค่ะ ล็อกไว้เลยนี่ได้ละ
เออ อันนี้ได้แล้วเนาะ
ยกได้ละ
โอ้ยมันเกือบจะปกติแล้วนะไหนคุณครูลองเดินไปเดินมาให้ดูหน่อยครับ
เจ้า เจ้า